สวัสดีครับ ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร Nutchapon Chotigkrai ภาควิชาวิศวกรรมเคมีมหาวิทยาลัยศิลปากรนะครับ ก็จะมาขอแนะนำกลุ่มวิจัย ผ่าน การประยุกต์ใช้ Machine Learning ในวิศวกรรมเคมีนะครับ ซึ่งเนื้อหาก็น่าจะเป็นประโยชน์กับทั้งนักศึกษาปริญญาตรีและปริญญาโทที่กำลังจะเริ่มทำวิจัยนะครับ นอกจากนี้ก็ยังเป็น ประโยชน์สำหรับ นักศึกษาชั้นปีอื่นนะครับ หรือผู้ที่สนใจทั่วไปว่า บทบาทของเทคโนโลยี AI นะครับเข้ามา มีผลอย่างไรบ้างกับ อุตสาหกรรมนะครับ รวมถึงอุตสาหกรรมเคมีนะครับ ก็กลุ่มวิจัยของผมนะครับ แน่นอนว่าทำวิจัยเรื่อง Machine Learning นะครับ ซึ่ง เราอาจจะคุ้นเคยคำว่า Machine Learning เนี่ยน้อยกว่าคำว่า AI แต่เดี๋ยวมันมีความหมายอย่างไรไปดูกันนะครับ ทีนี้ในส่วนของอันนี้เป็นประชาสัมพันธ์เพื่อรับสมัครนักศึกษาปริญญาโทของภาคนะครับ ก็คือภาควิชาก็จะมีทุนค่าเล่าเรียนแล้วก็เงินเดือนให้สำหรับ นักศึกษาปริญญาโทนะครับ ทีนี้ให้ลองดูที่ดอกจัน2ข้อซึ่งจะเป็น เฉพาะของกลุ่มผมนะครับ ก็คือเราเนี่ยจะมี งานสำหรับ Machine Learning เนี่ยทั้งจาก อุตสาหกรรมนะครับ แล้วก็รวมถึง lab ด้วยเพื่อที่จะทำให้เราได้ลอง ทำเพื่อพัฒนาตัวเอง นอกจากนี้ก็มีค่าตอบแทนให้ด้วยนะครับ นอกจากนี้นะครับสิ่งที่เป็นไฮไลท์อย่างหนึ่งก็คือ สามารถทำวิจัยจากที่บ้านก็ได้นะครับทำออนไลน์ได้นะครับ โดยที่ปี2เนี่ยของการเรียนปริญญาโทที่เป็น 1 ปีของการทำวิจัยเนี่ยเราอาจจะอยู่บ้านก็ได้ หรือว่าจะหางานแล้วก็ทำวิจัยไปด้วยก็ได้นะครับ อันนี้เป็นข้อที่แตกต่าง อย่างหนึ่งนะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับว่า AI คืออะไร AI เนี่ยถ้านิยามง่ายๆก็คือเป็นการที่คอมพิวเตอร์นะครับ มา ทำอะไรแทนมนุษย์ที่ทำอะไรแทนความฉลาดของมนุษย์นะครับ ซึ่งความฉลาดของมนุษย์มีอะไร เช่น เรียนอ่านเขียนพูดนะครับ เป็นต้นนะครับ แต่ว่า Machine Learning เนี่ยเป็น subset ของ AI นะครับ โดยที่ Machine Learning เนี่ยก็จะเน้นนะครับการเรียนรู้แล้วก็วิเคราะห์ข้อมูลนะครับ แล้วก็ แนะนำ ข้อเสนอนะครับว่าควรจะทำอย่างไรดี ทีนี้ Deep Learning ก็เป็น subset ของ Machine Learning เข้าไปอีกครับ คือ Deep Learning ก็จะเป็นการเรียนที่มีความซับซ้อนนะครับ โดยอาจจะจำลองจากสมองของมนุษย์ อันนี้ก็เป็น นิยามง่ายๆนะครับว่า Machine Learning หรือผมอาจจะเรียกว่า ML นะครับ เป็นเกี่ยวข้องอย่างไรกับ AI นะครับและ Deep Learning เนาะทีนี้ในกลุ่มวิจัยของผมนะครับ แน่นอนว่าพอเราทำ Machine Learning เนี่ยเราก็จะต้องการข้อมูลใช่ไหมครับ ซึ่งข้อมูลเนี่ยมาจากทั้งการทดลองจาก lab หรือว่าจากอุตสาหกรรมนะครับ เพื่อ เข้ามาทำการเรียนรู้ นอกจากนั้นนะครับ พอเรียนรู้เสร็จเนี่ยเราสามารถเอา แบบจำลองที่ ML เรียนเนี่ยนะครับไปใส่ใน Aspen เพื่อที่จะออกแบบกระบวนการก็ได้นะครับ หรือเราสามารถใช้ Aspen นะครับซึ่งเป็นโปรแกรม Process Simulation ของ ChemEng เนี่ยนะครับ สร้างข้อมูลเพื่อที่จะให้ ML เรียนได้เช่นกันนะครับ แล้วเราเรียน ML เรียนไปเพื่ออะไรเพื่อที่จะเข้าใจนะครับ แล้วก็สามารถทำนายได้ แล้วก็เพื่อการเข้าใจและทำนายได้ก็สามารถ แนะนำวิธีการแก้ปัญหาได้นะครับ โดยที่ ด้วย ลักษณะด้วยข้อดีแบบนี้นะครับทำให้เราสามารถนำไปประยุกต์ใช้ใน วิศวกรรมเคมีเนี่ยได้ แบ่งออกเป็น 4 หัวข้อใหญ่ ๆ ตามนี้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างต่อไป โดยที่ ประเด็นที่1นะครับก็คือ process optimization ก็คือ optimization ก็คือเหมือนเป็นการ ทำยังไงให้กระบวนการของเราเนี่ยดีขึ้นนะครับ เช่นประหยัดพลังงานลง หรือ มี ผลผลิตที่ดีขึ้นนะครับ ในที่นี้เป็นตัวอย่างของการ optimize พลังงานของกระบวนการกลั่นนะครับ ทีนี้ในรูปนี้นะครับ กระบวนการกลั่นใน ปกตินะครับ เราก็จะมีข้อมูลเกิดขึ้นถูกไหมข้อมูลเหล่านี้ก็จะถูกเข้าไปอยู่ control room แล้วก็วิศวกรที่มีความเชี่ยวชาญในระดับหนึ่งเนี่ยก็จะเข้าใจข้อมูลเหล่านั้น แล้วสามารถ แนะนำได้ว่าเราควรที่จะปรับกระบวนการยังไงให้ได้ ผลตามที่เป้าหมายเราต้องการ แต่ในปัจจุบันนะครับ AI เข้ามามีบทบาทมากขึ้น ถ้าเราใช้ตัว Machine Learning นะครับ มาทำการเรียนรู้ข้อมูลเหล่านี้แทนคน ซึ่งจะเข้าใจความซับซ้อนของกระบวนการได้ดีกว่า แล้วก็สามารถทำนายได้ด้วยนะครับทำให้มีการ ตอบสนองต่อกระบวนการที่ดีกว่าที่เร็วกว่านะครับ ทำให้เราเนี่ยสามารถ optimize ให้กระบวนการมันดีขึ้นได้นะครับ ในที่นี้เขาก็สามารถประหยัดพลังงานได้เป็นยังไงเดี๋ยวลองดูกันนะครับ ในที่นี้เป็นหอกลั่นนะครับ โดยที่เขาบอกว่า เขาใช้อุณหภูมิของ tray ที่เป็นผลิตภัณฑ์เนี่ยนะครับ เป็นตัวที่ดูว่า ผลิตภัณฑ์ของเขาเนี่ย มีค่าคงที่ไหมนะครับ แล้วก็ หลังจากนั้นเขาก็นำข้อมูลของกระบวนการหลาย ๆ ค่านะครับ เช่น flow rate นะครับ หรือว่า ตัว pressure นะครับ อุณหภูมิก็ตามเนี่ยนำมาให้ML เนี่ยเรียนนะครับ พอเรียนเสร็จเนี่ย ML สามารถจำลองขึ้นมาได้ ทีนี้เราก็เทียบแบบจำลองนะครับกับข้อมูลจริง ก็จะเห็นได้ว่าพอเริ่มมีความแม่นยำเนี่ยแสดงว่าโมเดลเนี่ยใช้งานได้นะครับ โมเดลจะสามารถ ทำนายแล้วก็แนะนำได้ว่าเราควรที่จะปรับ Input อย่างไรนะครับ ในที่นี้คือปรับ Steam Flow Rate นะครับให้มีค่าเป็นไปตามสีแดงนะครับ เพื่อที่จะทำให้ตัว temp ของ Product เนี่ยมีค่าตามที่เราต้องการด้วย แล้วก็นิ่งขึ้นด้วยนะครับ ทีนี้จะเห็นได้ว่า สีแดงเนี่ยเราใช้ steam น้อยลงถูกไหมครับ ก็ทำให้เราประหยัดพลังงานโดยในขณะที่ Product ของเราออกมาเนี่ยมีคุณภาพเหมือนเดิมนะครับ อันนี้คือเคสที่1นะครับ ในขณะที่เคสที่ 2 ก็มาแรงมากเช่นกันนะครับเขาเรียกว่า predictive maintenance นะครับ ซึ่งเป็นการบำรุงรักษาเครื่องจักรในเวลาที่เหมาะสมเนาะซึ่ง เราอาจจะทราบกันอยู่แล้วว่าเครื่องจักรในโรงงานเนี่ยแทบจะหยุดไม่ได้เลยนะครับ ถ้าหยุดขึ้นมาเนี่ย หรือเสียหายขึ้นมาเนี่ยจะมี ส่งผลอย่างมากต่อกำไรของโรงงานนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดซ่อมบ่อยเกินไปก็ไม่ดีนะครับถูกไหมเพราะมันก็จะเปลือง อันนี้ก็เลยเป็น ที่มาของ predictive maintenance นะครับ โดยที่ตัวอย่างนี้นะครับเป็นการ ซ่อมบำรุงปั๊มในเรือนะครับ โดยที่ตัวแปรค่าต่างๆ ที่เขาสนใจเนี่ยมี back pressure มีกระแสไฟฟ้า มี suction pressure นะครับ มี flow rate แล้วก็มีความเร็วรอบ ซึ่งข้อมูลเหล่านี้นะครับจะนำมาให้ ML เรียนรู้เพื่อสร้างแบบจำลอง เพื่อที่จะทำนายว่า สุขภาพของปั๊มตัวนี้มันเป็นอย่างไรตามเวลานะครับ โดยที่ แน่นอนว่าเขาก็ข้อมูลของปั๊มตัวนี้นะครับ ทั้งตัวแปรที่ผมกล่าวมาแล้วเนี่ย เข้ามานะครับให้โมเดลเรียนรู้ แล้วก็มีค่า target อย่างหนึ่งครับที่เราเฝ้าระวังเพื่อที่จะดูว่า ปั๊มเนี่ยยังสุขภาพดีไหมหรือทำงานปกติไหมนะครับ ในที่นี้ใช้ตัว back pressure นะครับเป็นตัว monitor โดยที่เขาก็ ตั้งไว้ว่ามี control range อยู่ในช่วงนี้นะครับ ว่าถ้าอยู่ในช่วงนี้อาจ จะถือว่าเป็นการทำงานที่ยังปกตินะครับ หลังจากนั้นเนี่ยตัว ML นะครับก็สามารถจำแนกได้ว่ามันมี pattern ของปั๊มเนี่ยนะครับที่มีลักษณะปกติอยู่ แล้วก็มีลักษณะที่มันเบี่ยงเบนออกไปจากช่วงที่เรา control ไว้นะครับ โดยแบ่งเป็น สีแดงเนี่ยโทษทีครับ สีน้ำเงินเนี่ยนะครับก็จะเป็นช่วงที่มันเริ่มทำงานมีความผิดปกติอยู่บ้างนะครับ โดยที่แกน x เนี่ยเป็นเวลาตาม เป็นเวลาของการใช้งานนะครับ ก็จะเห็นได้ว่า มันสามารถทำนายได้นะครับว่าช่วงไหนเนี่ย ยังไม่ต้องการการ maintenance นะครับตามสีแดงหรือช่วงนี้นะครับ น่าจะใกล้และที่จะต้องการ maintenance แล้วก็ช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่ต้อง maintenance แล้ว ถ้าเกิดเกินช่วงนี้ไปก็อาจจะทำให้เครื่องจักรเสียหายได้ ก็จะเห็นได้ว่าตัว ML เนี่ยมามีบทบาทอย่างมากต่อเรื่องของ predictive maintenance นะครับ ในเคสที่3นะครับเป็นเรื่องของ quality control นะครับ แน่นอนว่าในกระบวนการอุตสาหกรรมเนี่ยเรามีการผลิตเราต้องมีการควบคุมคุณภาพใช่ไหมครับ อันนี้เป็นตัวอย่างของ กระบวนการหมักโยเกิร์ตนะครับ โดยที่คุณภาพตัวแปรหนึ่งที่ไว้ใช้เช็คคุณภาพของโยเกิร์ตก็คือค่า pH นะครับ ในกระบวนการปกติเนี่ยครับเขาก็จะต้องเก็บตัวอย่างออกมาถูกไหม แล้วก็เอามาเข้าเครื่องวัด pH ตามเวลานะครับทำให้เราเนี่ย จะต้องทั้งรอผลแลบถูกไหมครับแล้วก็มีการเก็บตัวอย่างตามช่วงเวลา แต่ว่าในที่นี้นะครับเขาก็บอกว่าเอ้ยการ control ที่ดีมันอาจจะทำ real time ได้ไหมเนาะอันนี้ก็คือเป็นการ monitor pH แบบ real time แต่ว่า เราจะแปลง สัญญาณอะไรบางอย่างไปเป็นค่า pH นะครับซึ่ง pH มันค่อนข้างที่จะลำบากในการวัดแบบ real time นะครับในที่นี้เขาใช้ ตัว ultrasonic นะครับซึ่งก็ มีการยิงคลื่นผ่าน ตัวถังหมักโยเกิร์ตเข้าไปนะครับโดยที่ไม่ได้ทำลายตัวอย่างเนาะ ทีนี้ตัว อัลตราโซนิกที่ยิงเข้าไปเนี่ยนะครับมันก็จะมีหลายตัวแปรใช่ไหมครับเช่นพลังงานเช่น peak ของตัวคลื่นนะครับหรือว่าเป็นเวลาที่ไปกลับอะไรเงี้ยนะครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลหนึ่งที่จะทำให้ เราเนี่ยสามารถนำไปให้ ML เรียนรู้ได้ แล้วก็ ในขณะที่ output data เนี่ยก็จะเป็นค่า pH ที่เราอาจจะทำการทดลองไปก่อนนะครับ แล้วก็พอให้มัน ML ไปเรียนรู้เนี่ยมันก็จะเห็นแล้วว่าไอ้คลื่นเหล่านั้นเนี่ยมันมีความสัมพันธ์อย่างไรกับ pH แล้วก็มันจะเริ่ม เข้าใจกระบวนการนี้แล้วก็ทำนายได้ว่า pH จะเป็นไปในทิศทางไหนนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของ การสร้างแบบจำลองแล้วก็เอามา เทียบนะครับ สอบเทียบกับตัว ค่าจากการทดลองว่าโมเดลของเราเนี่ยเริ่มทำนายได้อย่างแม่นยำหรือยังนะครับ ก็หมายความว่าเราสามารถ ติดตามตัว pH ของโยเกิร์ตได้โดยที่ใช้คลื่นยิงแบบเรียลไทม์นะครับ ก็คือติดตามได้ตลอดเวลาว่า pH เป็นไปเท่าไหร่แล้ว ถึงเวลาไหนที่เราควรที่จะ สินค้าได้คุณภาพแล้วนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเป็น lab เนี่ยเราก็จะต้องเก็บตัวอย่างตามจุดต่างๆ ใช่ไหมครับ ไปเข้า lab เนาะแล้วก็ต้องรอเวลา แต่ในขณะที่ถ้าเรามีโมเดลเนี้ยเราอาจจะรู้ละที่ 5 ชั่วโมงเนี่ยเราสามารถขาย Product ได้แล้ว เพราะว่า pH เนี่ยได้คุณภาพแล้วนะครับ ก็อันนี้เป็นมุมเป็นบทบาทของ ML ในเรื่องของ QC นะครับ ในขณะที่เคสสุดท้ายเนี่ยก็อาจจะมีประโยชน์ต่อการดีไซน์การทดลองเพื่อที่จะทำวิจัยหรือเพื่อที่จะพัฒนา Product อะไรบางอย่างนะครับ ในที่นี้เป็นตัวอย่างของการวิเคราะห์ข้อมูลสำหรับตัวเร่งปฏิกิริยา CO2 methanation นะครับ คือเปลี่ยน CO2 ไปเป็นมีเทน โดยที่ในสไลด์นี้นะครับก็เรื่องเป็นเรื่องของ Data Summary คือเป็นการสรุปข้อมูลนะครับ ก็คือข้อมูลที่ ML เข้าไปเรียนรู้เนี่ยมีประมาณ เกือบ 100 paper นะครับงานวิจัยเกือบ 100 paper ข้อมูลประมาณ 4,000 กว่าจุดนะครับแล้วก็ ML พอเรียนเสร็จเขาสามารถสรุปข้อมูลมาในรูปแบบที่ สมองของมนุษย์อาจจะจินตนาการลำบากนะครับเช่น สามารถสรุปได้ว่าโลหะตัวไหนนิยมมีค่าเท่าไหร่และมีค่าเฉลี่ยของ CO2 conversion อยู่เท่าไหร่นะครับหรือธาตุไหนไม่นิยมแล้วก็มี ค่าเฉลี่ยของ conversion ประมาณเท่าไหร่นะครับหรือทางรูปทางขวานี้ก็เป็นเปอร์เซ็นต์ของธาตุนิกเกิลที่เป็นตัวเร่งปฏิกิริยานะครับว่ามี การใช้อยู่ที่ มีการเติมเข้าไปที่ประมาณไหนบ้างแล้วก็ค่าเฉลี่ยของตัว CO2 conversion เป็นอย่างไรบ้างแล้วก็สามารถจำลอง ตัว CO2 conversion เทียบกับปริมาณของนิกเกิลขึ้นมาได้นะครับซึ่ง การ summary การสรุปข้อมูลแบบนี้นะครับ มนุษย์อาจจะจินตนาการลำบากซึ่งก็ทำให้เราเห็นว่า ML เนี่ยมีประโยชน์อย่างมากในเรื่องของการสรุปข้อมูลนอกจากนั้นนะครับเขาตัว ML ยังสามารถนะครับเข้าใจ ผลกระทบของ Input นะครับที่มีต่อ Output ซึ่งก็คือ CO2 conversion ได้แบบ quantitative ก็คือสามารถบอกออกมาเป็นคะแนนได้เลยนะครับว่าเอ้ยตัวแปรเนี้ยมี ความสำคัญต่อ conversion เท่าไหร่มีน้ำหนักประมาณเท่าไหร่นะครับซึ่งแน่นอนว่าก็จะมีประโยชน์อย่างมากในการ ออกแบบการทดลองแล้วก็เข้าใจระบบนี้ว่ามันมีตัวแปรไหนที่สำคัญและเกี่ยวข้องบ้างน้ำหนักประมาณเท่าไหร่นะครับ นอกจากนี้นะครับพอเนื่องจากพอโมเดลมันเข้าใจแล้วนะครับมันก็สามารถทำนายได้ว่า ถ้าเราใช้ตัวเร่งปฏิกิริยาที่มีเปอร์เซ็นต์ของนิกเกิลประมาณเท่านี้ที่อุณหภูมิเท่านี้นะครับจะมี CO2 conversion เท่าไหร่ตัวโมเดลก็สามารถทำนายได้ก็จะเห็นได้ว่าตัว ML เนี่ยเข้ามามีบทบาทอย่างมากทั้งในเรื่องของ การเรียนรู้ข้อมูลที่ สามารถทำนายอะไรหลาย ๆ อย่างได้แล้วก็มีประโยชน์อย่างมากนะครับทั้งในอุตสาหกรรมทั้งในงานวิจัยนะครับ ทีนี้ในเส้นทางของการที่จะเป็นการใช้ Machine Learning นะครับเพื่อที่แก้ปัญหาเนี่ยแน่นอนว่าเราอาจจะต้องเรียน พื้นฐานการโค้ดนะครับคือภาษา Python ซึ่ง ก็เป็นภาษาที่ นิยมใช้เป็นอย่างมากใน ML นะครับซึ่งการที่คุณเรียนรู้ Python เนี่ยนอกจาก จะไปใช้ใน ML ได้แล้วอาจจะยังไปเป็นพวกเว็บแล้วก็ซอฟต์แวร์ Developer ก็ได้นะครับก็อันนี้อาจจะเป็นเส้นทางที่ออกไปจาก MN นะครับทีนี้พอเรารู้ Python พอเรามาเรียนทฤษฎีที่เกี่ยวข้องกับ ML นะครับเราก็แน่นอนว่าเรา จะสามารถแก้ปัญหาทางวิศวกรรมเคมีได้อย่างที่ผมได้กล่าวไปแล้วแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยตัว ML <coughs> ก็ยังสามารถต่อยอดไปในโจทย์อื่นๆที่ไม่ใช่วิศวกรรมเคมีได้ด้วยนะครับยกตัวอย่างเช่นการตลาดนะครับสามารถเข้าใจได้ว่าผู้บริโภคมีพฤติกรรมอย่างไรแล้วก็ควรที่จะ เราควรที่จะออกโปรโมชั่นอะไรเพื่อที่จะสนับสนุนการตัดสินใจของลูกค้า หรือว่าจะเป็นการ planning ซื้อขายล่วงหน้านะครับ ปริมาณคาดการณ์ที่จะใช้ไฟฟ้าในอนาคต หรือว่าแน่นอนว่าอาจจะไปถึง image processing ไป ต่อยอดไปถึง image processing เป็น ตัว พวกยานพาหนะขับเคลื่อนอัตโนมัติอะไรเงี้ยนะครับ ก็สามารถต่อยอดไปได้นอกจากเส้นทางของวิศวกรรมเคมีนะครับ ทีนี้ แน่นอนว่าพอมัน เทคโนโลยี AI หรือ ML เนี่ยนะครับเริ่มเข้ามามีบทบาทในอุตสาหกรรมเคมีในวิศวกรรมเคมีนะครับ มันก็มีตำแหน่งงานที่ เกิดขึ้นมาใหม่นิดหนึ่งนะครับ เช่น predictive maintenance เนี่ยทั้งบริษัทยักษ์ใหญ่ในอุตสาหกรรมเคมีทั้ง SCG หรือว่าปตทก็ มามุ่งมาทาง predictive maintenance เช่นกันในนี้ก็เป็นข่าวตัวอย่าง ของ ความร่วมมือระหว่าง SCG กับบริษัท Aviva เนี่ยนะครับเพื่อที่จะ ลุยงานทางด้าน predictive maintenance นะครับในขณะที่ปตทก็ spin off บริษัท ลูกออกมาเช่นกันนะครับ เพื่อที่จะ ทำเรื่อง predictive maintenance อันนี้ก็เป็น ผลประกอบการที่เขานำเสนอในเว็บไซต์นะครับ ก็บอกว่าลดการ เครื่องจักรลดเวลาที่เครื่องจักรต้องหยุดทำงานนะ10%นะครับ save cost ไป 4,000 ล้านบาทนะครับ แล้วก็ ตัวประสิทธิภาพสูงขึ้น 10%นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของ โอกาสที่มันอาจจะเกิดขึ้นทางอาชีพนะครับ ทีนี้ในงานวิจัยของกลุ่มผมในปีที่ผ่านมานะครับ จนถึงปีนี้ก็อาจ จะแบ่งออกเป็น 4 หัวข้อใหญ่ๆ เช่น อันนี้ก็จะเป็น lab ผสมกับ ML นะครับ ก็คือนำผล lab มาทำการเรียนรู้แล้วก็ optimize ว่าเราจะทำยังไงให้ yield หรือว่าอะไรดีขึ้นนะครับ ทั้ง Catalyst หรือว่าทั้งเป็นการสกัดนะครับ อันนี้ ในขณะที่อีกหัวข้อหนึ่งก็จะเป็น Aspen กับ ML นะครับ ก็จะเป็นการ จำลอง โรงงานขึ้นมา อาจจะเป็น biochemical นะครับ แล้วก็นำข้อมูลเนี่ยมาให้ ML เรียนเพื่อที่จะ optimize อะไรบางอย่าง เช่น พลังงานต่ำสุด การใช้พลังงานต่ำที่สุดอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็จะมี ML นะครับ ก็คือเป็นการพัฒนาเทคนิคทาง ML เพื่อที่จะ เพิ่มนะครับ ความแม่นยำของโมเดลประมาณนี้นะครับ นอกจากนี้เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมนะครับ เช่น ตัวกระบวนการ anodize ของอลูมิเนียมนะครับ หรือว่าการ optimize กระบวนการกลั่นนะครับ ซึ่งอันนี้ก็ กำลังทำอยู่นะครับ แล้วก็มีที่กำลังรอคำตอบจากทางบริษัทอีกสัก 2 เรื่องนะครับ ก็คือ Modeling Boiler แล้วก็ Turbine นะครับสำหรับ Optimize ตัว Boiler แล้วก็ Predictive Maintenance ตัว Turbine นะครับ นอกจากนี้ก็รอคำตอบจากบริษัท อีกบริษัทหนึ่งเพื่อที่จะ ค้นหาสูตรโยเกิร์ตการหมักโยเกิร์ตนะครับ ก็เป็น experimental design นะครับ ก็รอคำตอบจากทางบริษัทอยู่ว่าจะ สามารถให้เราร่วมวิจัยได้ไหมนะครับ ก็อาจจะแบ่งออกเป็น 4 หัวข้อประมาณนี้นะครับ สุดท้ายนี้ก็อาจจะเป็นการเชิญชวนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปีนักศึกษาชั้นปี 2 หรือ 4 ที่จบไปแล้ว แต่ว่ากำลังรอหางานก็ได้นะครับ ถ้าเกิดสนใจก็ใน ซัมเมอร์นี้นะครับ ผมก็จะเปิด ตัว Summer Camp นะครับ เพื่อที่จะเรียนรู้ตัว ML นี้นะครับสำหรับโจทย์ทางวิศวกรรม ทั้งวิศวกรรมเคมีหรือวิศวกรรมอื่นๆนะครับ ได้หมดก็อาจจะถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ ขอบคุณครับ